สวัสดีครับ ผม โฟร์ บี บี Tech นะครับ วันนี้ผมขอแนะนำชุด R-Hop จากร้าน BB Tech อ่า R-Hop มันเป็น Hop Up ที่ มีผลมากกว่า Hop ธรรมดา มันจะเพิ่มระยะความแม่นและก็สามารถใช้ลูกหนัก ก็ได้นะครับ ปืน เอ็ม โฟร์ ธรรมดาถ้าใช้ R-Hop ใช้ลูก สามศูนย์สามหก ได้สบายเลยครับ อ่า ในชุด R-Hop มีอะไรบ้าง อ่า นี่เปิดดูนะครับ มันจะมี หลอดตัวนี้ แล้วก็ ตัวกด M-Nub แล้วก็ เพชร R-Hop สามชิ้น สามชิ้น อันนี้มันเป็น ก็มันเป็นสาม สามขนาด เราต้องดูว่า อันไหนเข้ากับ ท่อที่ที่เราจะใส่ โอเค อันนี้มันเป็นมันเป็นท่อ Lambda ท่อ Lambda มันดีสำหรับ R-Hop เพราะว่า ช่องมันเป็น สี่เหลี่ยม แล้วก็ตรงนี้มันตรงด้วย บางบางตัว ช่องเป็นสี่เหลี่ยม แต่ว่าอันนี้มัน เยนิดนึง แต่มันใส่ได้เหมือนกันนะครับ ถ้ามีช่องว่างตรงนี้กับตรงนี้ไม่เป็นไรใช้ได้เหมือนกัน แต่ ช่องฮอป แบบนี้ดีที่สุดแล้ว มันก็เหมือนช่อง ท่อโปรนะครับ โอเค ก็ เลือกเพชร ตัวไหน ที่เข้ากับท่อ อันนี้ท่อ Lambda ผมจะใช้ ตัวเล็กที่สุดนะครับ อืม และก็เราต้อง <coughs> เราต้องตัด ความยาว ตัดความยาวให้มัน ตรงกับ ช่องฮอปตรงนี้นะครับ อืม เอาคัตเตอร์เอามีดแหลมๆแล้วก็ ตัด ความยาวให้มันตรงกับ อันนี้ พยายามให้ตัด ตรงนะครับ อย่าตัดเอียงแบบนี้ ตัดตรง โอเค แล้วก็ พอตัดแล้วอ่าตัวนี้ผม ตัวนี้ผมตัดแล้วอ่า เอาหลอดตัวนี้ ใส่เข้าไปในท่อ โอเค แล้วก็เอาเพชร ใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ อืมอ่า ใส่อันนี้เสร็จก็ต้อง เอายางฮอป ถ้าใช้ R-Hop ต้องใช้ยางฮอปที่ไม่มีติ่งข้างใน เอ่อ คุณจะตัด ติ่ง ตัดตัดเองก็ได้มันไม่ยากนะครับเอ่อผม เอ่อวิธีการตัดติ่งออกดูในคลิปนี้ก็ได้ผมใส่ลิงก์ใน description อ่าหรือว่าถ้าไม่อยากตัดเองก็ ผมมีขายนะครับอันนี้ตัดเรียบร้อยแล้ว โอเค แล้วก็ใช้ น้ำมันซิลิโคน นิดนึงแล้วก็ทา ไม่งั้นมันจะมันจะยุบ โอเค แล้วก็ ใส่ยางฮอป ใส่ยางฮอปโอเคเรียบร้อย ตอนนี้เราจะ ดึงหลอด ออกได้นะครับ โอเคแค่แค่นี้เองนะครับ อืมแล้ว ตัวกด ตัวกด M-Nub ตัวนี้ อ่า อ่า อันนี้เป็นเรือนฮอป เอ็ม โฟร์ ธรรมดา เราต้องเอา ตัวกด ตัวกดเอาออกแล้วก็ เอาคัตเตอร์แล้วก็ ตัด ตัดตัวนี้ออก ตัดตัวนี้ออกแล้วก็ แล้วก็ขัด ให้มันเสมอกันให้มันเรียบนะครับ ต้องระวังให้มัน ตรงนะครับ ไม่ต้อง เอียงซ้ายเอียงขวามันต้องตรงนะครับ อ่า หรือถ้าไม่อยาก ถ้าไม่อยากเอ่อ ถ้าเสียดายของหรือว่า ทำไม่เป็นก็ตัวกด อันนี้ผมมีขายนะครับ มีสำหรับเรือนฮอป เอ็ม โฟร์ ธรรมดาหรือ โปรวิน โอเค พอตัดแล้ว ใส่เข้าไปใน เรือนฮอป โอเค แบบนี้นะครับ อืม แล้วก็ เอาท่อใส่ในเรือนฮอป แล้วก็เอาตัวกด M-Nub เอาตัวกดแล้วก็ ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ลองกดดูว่ามัน เข้าในช่องไหม อ่า แล้วก็ ใช้กาวนิดนึง ใช้กาวนิดนึงแล้วก็ <coughs> นิดเดียวพอนะครับ นิดเดียวพอแล้วก็กดลง โอเคเรียบร้อยนะครับ โอเค เสร็จแล้ว แค่นี้เองนะครับ ใส่ R-Hop เรียบร้อยแล้ว โอเค ชุด R-Hop จากร้าน BB Tech สอบถามราคาได้นะครับ Facebook BB Tech Thailand แล้วก็ตอนนี้จะเอาไปลองยิงยิงก่อนนะครับ